ดีจ้า <laughs> วันนี้เราจะมาเปิดกาชาของเกม Idol Party กัน เป็น มันมีกาชามาใหม่ มันเป็น มันเป็นอะไรนะ อ่า มันเป็นพวกแบบคริสต์มาสคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็แบบชอบอะไรเงี้ย โอเค งั้นเราเข้าเกมกันเลย โหลดช้าๆหน่อย เพราะว่าเปิดสองเครื่อง ยังไงก็ต้องมาถึง โอเค หลังจากเราเติมเกมไปแล้ว เราก็จะได้แบบพวก อ่า อันนี้มันอยู่ในกิจกรรมเดี๋ยวนะ โอเค นี่เราก็เข้าไปที่กิจกรรม แล้วก็ ไอ้พวกแบบจำกัดเวลาเงี้ย เราเติมเงินเสร็จใช่ไหม มันก็จะได้แบบได้รับของขวัญอะไรเงี้ย สะสมเติมเพชร อะไรเงี้ย เออ เนี่ย แต่ละว่าเราก็จะเอาอันเนี้ย อันนี้ด้วย เดี๋ยวเราค่อยเติมไปเรื่อยๆ เติมทุกวัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเรารับของก่อนนะ นี่ เป็นไง ได้ตัวกระปุกกระปิกมา โอ้โห แพนกวิน แพนกวิน ไม่ได้แพนกวิน แพนกวิน อ่ะ ไป ไป อ่ะ นี่ ได้ มา โอเค อันนี้เป็นหีบสวรรค์ เติมเกม หีบ อันนี้ช่างมัน อันนี้สะสมอัญเชิญ เดี๋ยวเราไปอัญเชิญกัน อันนี้กิจกรรมของเขา เยอะแยะมากมาย เยอะแยะมากมาย โอเค ไป ทีนี้เราอ่ะ อ่า จะมาสุ่ม ค้าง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  โอ๊ย กดอะไรก็ไม่รู้ เออ อ่า นี่ เราจะมาสุ่มตัวนี้ นี่ อันนี้ห้องเสื้อ เข้าไปในห้องเสื้อ นี่ เราจะมาสุ่มพวกนี้นี่ นี่ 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 นมดึงๆ นี่ นี่ นี่เลย เออ นี่ เราอยากได้พวกพื้นหลังอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย มันต้องแบบเนี้ย <sighs> สุขใจเหลือเกิน อืม ดูผมดิ กระปิวกระปุกกระปิ้วเลย เห็นไหม อ่ะ ไป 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 อ่ะ ไปก่อน ไปก่อน เดี๋ยวเรามาสุ่มไอ้นี่ก่อน เมื่อกี้เราเพิ่งได้เติมมาแล้วเพิ่งได้แบบอัญเชิญอะไรเงี้ย เออ อันนี้เราเปิด เปิดฟรีหนึ่งก่อน ฟรี ฟรี ฟรีไปก่อน เผื่อได้ของไง เออ ปิ๊ง จบละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ <laughs> นี่นี่เราต้องแบบว่าของอ่ะ มันจะมีรางวัล เนี่ย เป็นกวาง เป็น อื้อหือ เป็นไง คงได้ยากนิดนึงอ่ะ โอ้โห มันอลังขนาดนี้ ดูดิ อ้อ เป็นไง ไอ้พวกคาถาอะไรอย่างเงี้ย สีตาอะไรอย่างเงี้ย เป็นของเรานะ <laughs> เราไม่ได้ถอด เออ เนี่ย เป็นไง เออ เนี่ย ไอ้ที่ได้รับแล้วก็คือเราได้มาแล้วเนี่ย มีแล้ว มีแล้วเนี่ย ก็จะมีแบบทรงผม แต่เรายังไม่ได้ชุด อื้อหือ ดูผมก็เปรี้ยวกระปือรือ เนี่ยแหละ แต่อัน อันเนี้ยเนี่ย อันเนี้ยตัว ตัวรองเสกได้ชุดนี้ อื้อหือ เป็นไงแมวเหมียวนมโตโตไหมล่ะ เออ ไป เรานี่เลยสุ่มเลย อืม สิบไหม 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 ไป อัญเชิญสิบ ได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งได้แหละ มันต้องเป็นรองเท้าแน่เลยอ่ะ ใช่ไหม หรือไม่ได้อะไร ได้แค่หางเหรอ ได้แค่หางคืออะไร มันต้องรางวัลชั้นยอดดิ อย่าบอกนะรางวัลชั้นยอดคือไอ้ คือไอ้ของอันนี้เหรอ อะไร อะไรวะ จริงปะเนี่ย โอ้โห เติมมา โอเค โอเค แล้วทำไมฉันได้ซ้ำอ่ะ ได้หางซ้ำอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมได้หางซ้ำ โอ้ย ตายแล้ว ไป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  ไม่เป็นไร ไปก่อน แล้วก็ ขอมาเปิดอันนี้ก่อน อืม นี่ แพ็คเฟอร์นิเจอร์ แพ็คเฟอร์นิเจอร์ นี่ เราเปิด max ไปเลย ยี่สิบห้ากล่อง อืม ได้อะไรมามั่ง ได้อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ กล่องของขวัญอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เป็นไง มีให้เปิดอีกป่ะ มีให้เปิดอีกป่ะ อ่ะ ไม่มี โอเค ไปไปไป อ่า อืม ไปอันไหนก่อนดี คือพอดีว่าเติมเงินใช่ไหม เติมเงินเมื่อกี้ อ่า เนี่ย มันจะให้รับเติมเงินสะสม อ่ะ เราเข้าไปกิจกรรมก่อนเลย ไปรับก่อน นี่ เปิดไปเลย เปิดกล่องไปเลย มันไม่ได้อะไรหรอก มันเกลือ อันนี้ อันนี้เข้าไปสุ่มแบบเติมเงินทุกวันก่อน หืม มันมีแบบสุ่มหลายอย่างมาก อันนี้ก็คือแบบว่า ไอ้ที่เขียนคำว่ามีแล้ว มีแล้ว มีแล้วอะไรพวกเนี้ย ก็คือได้มาหมดแล้ว เออ นี่เรามาลุ้นดีกว่าว่าเราจะได้ปีกเลย หรือเราจะได้ผม หรือเราจะได้ข้าวปั้น หรือเราจะได้อะไรสักอย่างหนึ่ง ไป สุ่ม อื้อหือ ไม่ผิดแผนจริงๆเลย ก็คือได้ข้าวปั้นอะนะ ไปไปไป ตอนนี้เพชรมีอยู่พันกว่า เราก็แบบ เนี่ย ซื้อ ซื้ออันนี้ไป แพ็คนี้ไป แพ็คสิบห้าจุดเก้าเก้าเนี่ย อื้อหือ อันนี้แพ็คฟรีแจกทุกวันนะคะ ลองมาเล่นได้นะ สนุกดี ไปเลยจ้า มีอะไรอีก มีอะไรอีก อันนี้เป็นแบบเติมเงิน โอเค อืม มีอะไรอีก มีกิจกรรมอะไรอีก กิจกรรมเทศกาลสะสมอัญเชิญ เอ๊ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เรา เอ่อ เราอัญเชิญไป นี่ อีก เหลืออีกแปดครั้ง โอ้ เหลืออีกแปดครั้ง นี่หกบวก หกบวกสามได้เท่าไหร่ เก้า นี่ เดี๋ยวเราจะได้รางวัลชั้นยอดอีกอันหนึ่ง กดไปเลย กดเล่นเลย กดเล่นเลย เออ อัญเชิญอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้ได้มาสามคูปองฟ้า เปิดเลย เปิดเลย มันต้องสุ่มได้สิ หรือว่ามันล็อก แต่คนอื่นเขาก็สุ่มได้นะ อืม นี่ ยังไง ยังไง ข้าวปั้น <laughs> ข้าวปั้นอีกแล้ว ไหวไหมเนี่ย ข้าวปั้นอย่างเดียวเลย <laughs> ได้ ได้ของ อ่า เอามาทำเสื้อผ้า นี่ อันนี้ของของทำเสื้อผ้า เอ้ย มันต้องได้แล้วป่ะ ครบไปยังไง โอ้โห ข้าวปั้น เออ เป็นไง อ่ะ ปริง ปริง รองเท้า หน้าอะไรเนี่ย จริงปะเนี่ย น่ะ เห็นไหม หมดละ <laughs> ได้หน้านี้มาแน่เลยอ่ะ เนี่ย หน้าของอันเนี้ย อืม น่ารักไหม ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราอะอยากได้อันนี้ <sighs> แต่คนอื่นอะได้ แต่เราไม่ได้ ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> อ่ะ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  มันต้องเปิดแล้วปะ มันต้องเปิดแล้วปะ อันนี้อะไร อ๋อ ของน้องจิน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอา เดี๋ยวไว้ก่อน นี่ เดี๋ยวมาเปิดก่อน <laughs> เดี๋ยวขอตกแต่งทีนึง อืม อันนี้อะไรอ่ะ นี่ อันนี้กดรับกิจกรรม กิจกรรมเยอะมาก แจกจนไม่รู้จะแจกอะไรแล้ว มา อันนี้ก็คือเปิดสุ่ม เปิดสุ่ม นี่ เปิดสุ่ม อ้อ เป็นไง อ่ะ เป็นไง เออ ไม่เป็นไร เกลือ อันนั้นมันเกลืออยู่แล้ว มา อันนี้หลักๆเลย <laughs> ไม่ใช่อันนี้ กดผิด นี่ต้องเรือสมบัตินี่ เออ มันต้องเรือสมบัติเว้ย อันนี้ยังไม่ได้กดเลยนะ กดชิงก่อน กดชิง ของฟรี เป็นไง ก็อย่างเงี้ยแหละ <laughs> มันจะมีแบบถาวรเลยไหมพับหนึ่งถาวรอะไรเงี้ย ก็คงไม่ได้เกิดขึ้นกับฉันแน่นอน <laughs> ไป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  อ่า ห้องเสื้อ อันนี้ก็จะเป็น Ocean เอ้ย Idol Ocean เห็นไหม สวยไหมอืม งามหยดย้อย ดูปลาวาฬนั่นสิโฮโลแกรมจิตจาดเป็นดวงดาวเลย นี่ กระดึกกระดึกอยู่ข้างหลัง เป็นไง มีเล่นด้วย เล่นดนตรีด้วย ว้า ไอ้ที่ใส่หูนี่มันไม่ใช่อะไรนะ <laughs> ไอ้ที่ใส่หูนี่มันของเรา เนี่ย อย่างเงี้ย เออ จริงๆมันต้องแบบ มันต้องไม่มีหู อันนี้อะไร รีวิว รีวิวคู่ เป็นไง โหลดนานมาก จริงๆต้องปรับ frame rate หน่อยนะเนี่ย ว้า รอได้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไร ไปก่อน นี่ นี่ อันนี้คือทีเด็ด นี่ เราจะมาเปิดอันนี้ นี่ เห็นพื้นหลังปะ ว้า สวยงามมาก แต่ว่าเรามีถุงมือกับ กับ อ่า กับชุดแล้ว เราขาดที่เหลือ แล้วเราก็อยากได้แบบข้างหลังมาก เนี่ยแหละ เราจะมาซื้ออันเนี้ย อ่ะ มาดูอีกอันหนึ่งก่อน อันนี้ก็จะเป็นกวางหิมะ กวางหิมะ นี่เป็นไง เหมือนตุ๊กตาปะ แต่มันเป็นกวางนะ กวางส้ม เป็นไง รูปดาวติดบนหน้าผาก เอ้ยไม่ใช่ กิฟต์ มันคือกิฟต์ ไม่ใช่กิฟต์ของขวัญนะ อันนี้ อันนี้ค่ำคืนเงาเสน่ห์ อันนี้ อันนี้ได้ ได้มา ได้มาแล้วนะ แต่ได้เป็นไอ้ที่ถือ ที่ถือเนี่ย อย่างเงี้ย หอก เอ้ย ที่ถืออะ เออ นั่นแหละ อันนี้แสงหิ่งห้อยก็ไม่ได้อะไรมานอกจากผมมันมา โอเค เราจะมาเปิดอันนี้แหละ เปิดคริสต์มาส คริสต์มาส อะไรก็ไม่รู้แหละ เราจะเปิดคริสต์มาส ซื้อละเด้อ ซื้อทีละห้า เอ้ย เออ ซื้อไปก่อน เอ้ย เออ ซื้อทีละสิบก่อน อ่ะ โอเค ทีนี้เราจะเปิดทีละห้า ปึ๊บ อือหือ เป็นไงล่ะ เกลือมันจะจ้า เปิดทีละหนึ่งก็ได้ อ่ะ ได้ฟรีมาหนึ่งค่ะ เปิดเลย อืม เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ อืม เปิดเด้ เปิดเด้ เปิดทีละหนึ่ง อ่ะ อ่ะ เปิดสองก็ได้ อืม หมดแล้วเป็นไงล่ะ ยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย อันนี้คืออะไร ตันยัง แพ็คหกสิบตันแล้ว เป็นไง เป็นไง อ่ะ มีให้แลก แต่ยัง เรายัง ยังไม่หมด เรากดไปเลย ยี่สิบกล่อง เปิดทีเดียวยี่สิบกล่อง อืม เป็นไงล่ะ ไม่ได้สักชุด เกลือไหม ไอ้เชี่ยเนี่ยเพชรจะหมดแล้ว อ่ะ เปิด เปิดทีละสี่ก็ได้อ่ะ เปิดปึ๊บ อืม ได้รองเท้ามาหนึ่ง โอ้ว้าว ได้รองเท้ามาหนึ่ง แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากได้ขนาดนั้น ของเราผมต้องมาแล้วปะ ซื้อทีละสาม อ่ะ เปิด อืม เป็นไงล่ะ อ่ะ มา มันต้องมาแล้วปะ เอ้ย เฮ้ย จะหมดแล้ว เปิดทีละหนึ่ง เปิดทีละหนึ่ง โอ้ย ปวดใจ เอ้ย เกลือไปไหน เอ้ย เกลืออีกแล้ว เอ้ย เกลืออีกแล้ว อืม อืม หมดแล้วนะ หมดแล้วนะ อันนี้คือเกลือแล้วนะ <laughs> ได้ร้อยสามสิบสอง ฉันทำอะไรได้บ้างเนี่ย <laughs> ฉันก็อยากแลกอันนี้เลยนะ แต่ว่าผมยังไม่มาเลยปะ เออ ผมยังไม่มาเลย อะไรเนี่ย โอ้ย ตายละ อะไรมันจะเกลือขนาดนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเปิดใหม่ เปิดใหม่อีก โอเค บายบาย เดี๋ยวไปเล่นกับ เดี๋ยวไปเล่นใน ในแหละ ในนี้แหละ ไปละ บ๊ายบาย